City สองพันสิบสอง เป็น body ที่นิยมที่สุด ขับดีมากและดันประหยัดด้วย สวัสดีครับ วันนี้โค้ชนุได้นำพามิตรรักแฟนเพลงนะฮะ มาพบกับ City สองพันสิบสอง เป็น body ที่นิยมที่สุดในตระกูล City เลย ทุกวันนี้ความนิยมยังถือว่าสูงอยู่ ยังเป็นที่ต้องการในตลาดไม่นานตัวนี้เป็นตัว S นะฮะ ตัวเริ่มต้น แต่ว่าแค่ตัวเริ่มต้นก็ ถือว่าได้อุปกรณ์อะไรต่างๆนานาครบครัน แต่ที่สำคัญคือช่วงล่างมันดีมาก ขับดีมากและดันประหยัดด้วย อ่า อันนี้ผ่านการพิสูจน์และบทวิเคราะห์ของนักวิจารณ์รถมาแล้วนะครับ คือรุ่นนี้เลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เรามาดูกันใกล้ๆ คันนี้ สีขาวโรงงานนะฮะ กระจังหน้าโครเมียมเดิมโรงงาน ไฟหน้าก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะฮะ ได้ล้อแม็ก Honda ตัวถังโครงสร้างสวยนะฮะ อ่ะ เรามาดูข้างในกัน เบาะได้เบาะกำมะหยี่เดิมๆโรงงานนะฮะ เบาะกำมะหยี่เนี่ยข้อดีของมันคือ ไม่เก็บความร้อน นั่งแล้วจะไม่ร้อน เอาง่ายๆ ตากแดดมาก็ไม่ค่อยร้อน คือมันคลายความร้อนได้เร็ว แต่ข้อเสียของมันก็อย่างที่บอก ต้องรักษาเรื่องความสะอาดดีๆ เพราะมันจะอมฝุ่นหน่อย ทุกอย่างในโลกนี้มีดีก็ต้องมีข้อเสียนะฮะ อันนี้กำมะหยี่เดิมโรงงานมี ถ้าตัวเนี้ยเป็นไฟท้ายสองขีดแท้ๆนะฮะ บอดี้นี้มีสอง สองแบบ คือไฟท้ายขีดเดียวกับสองขีด สองขีดแท้เนี่ย จะมีก้าน ยกปรับสูงต่ำของเบาะก็คือก้านนี้ นะครับ แต่ถ้าขีดเดียวตัวเริ่มต้นจะไม่มี จะมีแค่ตัวเอนเบาะ อ่า นี่เสริมให้นะ อ่ะ เรามาดูโครงสร้างกัน นะฮะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมๆสวยๆเลย ขวาหน้าสวย อ่า เดี๋ยวเรามาดูทีละบานทีละบานเลย ทีนี้ดูข้างในนิดนึง คันนี้ได้ถุงลมคู่ แล้วก็จะมีตัวบอกว่าขับตอน อ่า ขับตอนความเร็วประมาณไหน รอบเครื่องเท่าไหร่ ประหยัดสุด มันจะขึ้นสัญลักษณ์ อี ซี โอ หรือ Eco สีส้มๆ ปรากฏที่หน้าจอ และมีระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสื่อบันเทิงบ้าง อืม ถ้าเรามองจากหน้าจอ เราจะนึกว่า เอ้ย รถคันนี้มันเล่นได้แค่วิทยุเรดิโอธรรมดา แต่จริงๆ มันสามารถเล่น iPod ยู เอส บี ได้ ประเด็นคือ แล้วสายมันอยู่ไหน ช่องเสียบมันอยู่ไหน คือที่เกริ่นมาตั้งนานนะจะบอกแค่นี้แหละ <laughs> ว่านี่มันเปิดได้ สายซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค เผื่อเพื่อนๆซื้อไปแล้วไม่รู้ อ้าว อันนี้เรื่องจริงนะ เคยมีลูกค้าบางคนเอารถมาขายผมเนี่ย ซื้อตั้งแต่ป้ายแดง จนขายเปลี่ยนรถแล้วเพิ่งจะรู้ว่ารถตัวเองอะ ช่องต่อ ยู เอส บี อยู่นี่ เพราะไม่รู้ว่ามันเปิดได้ เนี่ยถึงได้บอกบอกในคลิปเลย ยาวหน่อยจะได้จำ เพราะไม่รู้ที่อื่นไม่มีอะไรจะพูดแล้วไง เลยพูดตรงนี้ยาวหน่อย <laughs> โอเค นะฮะ ถุงลมคู่นะครับผม ทุกอย่างโอเค perfect นะ ไป ลุยกันต่อ หลังขวาอ่าโครงสร้างสวยที่เห็นห้อยๆนี่ไม่ใช่เลยนะฮะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆมันเป็นสายไฟของกล้องกล้องทั่วไปอะกล้องร้านประดับยนต์แล้วกันเพราะรถรถรุ่นนี้มันจะยังไม่มีกล้องถอยแต่ลูกค้าใส่เพิ่มมาแต่เขาน่าจะถอดออกไปเห็นนี่ว่าเขายังไม่ได้รื้อสายไฟออกเดี๋ยวผมจะรื้อออกให้ไม่ต้องกลัวครับทันทีที่คุณรับรถไปคุณจะไม่ได้สายไฟไปด้วยครับ เรามาดูตำหนิกันเลยเออนี่รถคันนี้มีตำหนิอันนี้อย่างที่ผมบอกไว้ เนี่ย กล้องตะติ้งหนงเนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกเอาออกไปเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ใช้งานแหละ เรามาดูตำหนิรถคันนี้กันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะบอกแต่ข้อดีมันแต่ตำหนิเอ๊ะรถไม่มีตำหนิเลยเป็นไปได้ไงรถเป็นสิบปีมีครับ รถเคยมีแตะมุมนี้มาอ่ะนี่ อ่ะทีนี้เดิมเป็นยังไงเดิมเป็นอย่างนี้ครับ เดิมจะมีสติกเกอร์ใสๆเก่าๆหนึ่งชิ้น สติกเกอร์ตัวนี้มันจะรับกับลูกยางรองฝากระโปรงเวลาปิดมันจะลดแรงกระแทกอ่าแล้วก็ดีดตัวเวลาเปิดแต่คันนี้ฝากระโปรงเขาเดิม อ่าไม่ได้มีอะไรหนักหนาฝากระโปรงเดิมเพราะว่าแตะแค่ มุมท้าย นะฮะ ที่เดียว ผมจึงตั้งราคาคันนี้ถูกกว่าชาวบ้านหลายหมื่นอ่ามาดูห้องอะไรสวยนะฮะเนี่ยซีลของเดิมเนี่ยรอยอาร์คอะไรเดิมสวย แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ทำให้ครับทำให้แต่เรารีวิวเราจะให้เห็นเนื้อเนื้อของรถที่เพิ่งได้รับมานะฮะรถคันนี้ก็คือรับมาแล้วก็ล้าง ล้างทำความสะอาดดูดฝุ่นเฉยๆแล้วเราก็รีวิวเลย ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะสไตล์ร้านเราก็คือเดี๋ยวเราเก็บให้หมดนะครับผม ท่านจะได้รับรถเกินความคาดหวังครับ อ่ะหลังซ้ายครับผม เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยอยู่นะฮะโอเค ต้องรับ อี ยี่สิบ นะครับ เบาะสวยประตูบานนี้เดิมนะครับอ่า เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมีข้อ สังเกตว่า รถ มีโดนแถบนี้มา ถึงด้านข้างแล้วข้างนี้ไม่ได้เบียดนะ ประตูเดิม วงกบประตูเดิม อ่า หน้าซ้ายอ่า มาดูเพลท สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามโค้ชนุมานานจะรู้เลยว่าโค้ชนุติดคำว่าอ่า <laughs> เพจเดิมนะครับเพจเดิม เม็ดอาร์คหน้าซ้ายอันนี้สวยๆเดิมๆอันเนี้ยที่บอกไว้เพราะเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเห็นไหมเนี่ย เราแค่ล้างดูดฝุ่นเท่านั้น นะครับ ภายในก็ประมาณนี้ สวยๆเดิมๆอ่ะเรามาดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องนะครับ จุดที่จะต้องดูของของ Honda คือจุดที่เขาเหมือนเป็นจุดแข็งเขาเลยนะเขาจะเอา บาร์โค้ด ของเลขตัวถังเนี่ย ซึ่งเป็นสติกเกอร์แปะไว้ใต้ฝากระโปรงแทบทุกรุ่นเพราะฉะนั้นถ้ารถมีอุบัติเหตุด้านหน้า มีการชนจนฝากระโปรงบิดงอจนต้องเปลี่ยนกระโปรงไอ้สิ่งนี้มันจะไม่อยู่ วิธีการดูรถ Honda ง่ายๆนะครับถ้านี้อยู่คือสบายใจแล้วหน้าไม่กระทบมานะครับ มอกอยู่เนี่ย นี่ก็กันรอยเหมือนกัน เหมือนกันสองข้างมีนะฮะ อ่า คือดูการรีวิวของโค้ชนุเนี่ยท่านจะได้รับความรู้ในการซื้อรถไปด้วยนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ หัวโช้คเดิมๆซ้ายขวานะครับ แก้มเดิมแก้มขวาเดิมแก้มซ้ายเดิม ห้องเครื่องนี้ให้คะแนนได้เลยให้คะแนนได้เก้าเต็มสิบให้ได้ครับ ทีนี้ ดูทุกส่วนแล้ว มาดูราคาที่เมื่อกี้ท้าพิสูจน์ไปว่าเฮ้ยของเราถูกถูกจริงถูกกว่าชาวบ้านจริงๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับผมแถมประกันภัยรถยนต์ค่างวดประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทอยู่ที่สั้นยาวในการจัดไฟแนนซ์นะฮะเครดิตดีจัดได้เกินจัดได้เต็มสบายออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผมฟรีจัดโอนนะครับส่วนเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ผมยังย้ำเสมอสำหรับคนบ้านไกลและสนใจรถไม่ต้องกังวลนะฮะ add ไลน์มาเรามี ไลน์ แอท เก้าห้า Autocar นะติดต่อเราทางเพจได้นะเก้าห้า Autocar ทาง Facebook นะครับ เราจะมีแอดมินนะครับ วิดีโอคอลให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูรถทุกซอกทุกมุมเลยครับถ้าชอบใจรถ วิดีโอคอลยืนยันตัวตน จองได้เลยโอนเข้าร้าน เก้าห้า Autocar เท่านั้นนะฮะบัญชี ขอย้ำว่าเท่านั้นนะฮะเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะต้องเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนช่องทางการดูรีวิวก็คือช่องทาง YouTube Channel นะครับผม TikTok เดี๋ยวนี้เรามีแล้วนะฮะสำหรับเรียวๆอยากพูดคุยกับคนรีวิวนู่นเลยครับวันนี้รอเรือชัดนิดนึงฮะศูนย์ เก้า หก สาม สอง เก้า ห้า สาม เก้า ห้านะครับผมรับสายเองแล้วเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่ราคาเบาๆถูกใจนักศึกษาถูกใจวัยรุ่นสร้างตัวเข้ามาใหม่เดี๋ยวรีบมารายงานครับวันนี้ ลาไปก่อนครับ